นิสัยของผู้มีบุญสูงบารมีใหญ่หรือเทวดากลับชาติมาเกิด จะเป็นชายหรือหญิง ผู้ใดที่มีความสงบทั้งกาย วาจา จิตใจ และการแสดงออก เปรียบดังผู้นั้นเป็นผู้ที่เจริญด้วยสติปัญญาทั้งหลาย สิบเก้า ลักษณะดังนี้ ข้อ หนึ่ง เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว เป็นผู้ไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลครับ คิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนถึงผลที่จะตามมา ข้อ สอง เป็นผู้ไม่หวาดหวั่นหรือตื่นตระหนกเกินเหตุอันควร ข้อ สาม เป็นผู้ไม่โอ้อวด ไม่คะนองตนว่าดีกว่าผู้อื่น ไม่ยโสโอหัง ข้อ สี่ เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญให้ทั้งตนเองและผู้อื่นครับ ไม่คิดการอันทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน ทั้งกาย วาจา และใจ ข้อ ห้า เป็นผู้ที่ไม่บ่น เป็นผู้ที่รู้ดีว่าชีวิตเป็นอย่างไรครับ ข้อ หก เป็นผู้ที่มีความอดทน นิ่งดังน้ำ เย็นดังสายลม ข้อ เจ็ด เป็นผู้พูดด้วยปัญญา มีวาจาน่าฟังน่าเชื่อถือ ไม่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น ข้อ แปด เป็นผู้ไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสติปัญญา สงบ เจริญสมาธิ ข้อ เก้า เป็นผู้มีวาจาสำรวม อ่อนน้อม ไม่ก้าวร้าวทั้งผู้น้อยหรือผู้ใหญ่กว่าตนครับ ข้อ สิบ เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ข้อ สิบเอ็ด เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยสติ และดำเนินความคิดด้วยปัญญา ข้อ สิบสอง เป็นผู้ไม่ถือตนว่าวิเศษกว่าคนอื่นครับ ข้อ สิบสาม เป็นผู้ที่ไม่ยึดติดกับกิเลส อบายมุข และสิ่งงมงาย ข้อ สิบสี่ เป็นผู้ที่ไม่เศร้าโศก เพราะสัตว์และสังขารร่างกายที่เสื่อมไป ข้อ สิบห้า เป็นผู้ที่ไม่มีอคติกับธรรมทั้งหลายทั้งปวงครับ ข้อ สิบหก เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาปต่อการกระทำที่เป็นอันร้าย ความชั่วและสิ่งที่เบียดเบียนต่อผู้อื่นครับ ข้อ สิบเจ็ด เป็นผู้ที่หมั่นศึกษาธรรม เลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธศาสนา ข้อ สิบแปด เป็นผู้ไม่อวดอ้างตน หรือใช้ความวิเศษของตนเพื่อทำให้ผู้อื่นเชื่อถือ และข้อ สิบเก้า เป็นผู้ที่หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลและทำความดีครับ